ไหลดีมากครับ ไหลแล้ว แถวนี้รถผักสบายครับผม สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม ภารกิจของเราวันนี้ ก็ตามจากคลิปที่แล้วครับผมเราได้ทำการ ไปซื้อชุดท่อ พี วี ซี กับชุดปั๊มซัมเมอร์นะครับ เดี๋ยวภารกิจวันนี้ผมจะพา เอฟ ซี พี่น้องไปติดตามรับชมครับผม ว่าเจ้าท่อสูบน้ำ บ่อน้ำลึกนะครับขนาดท่อห้านิ้ว จะสุดจัดขนาดไหนนะครับผมเดี๋ยวภารกิจวันนี้เราก็พาท่านผู้ชมไปดูครับผมโปรดติดตามกันตอนต่อไป นะครับท่านผู้ชมตอนนี้เรากำลัง เดินทางไปยังสวน ออกจากบ้านประมาณ ห้าร้อยเมตร นะครับ เดี๋ยวมาดูทีมงานหน่อยตื่นหรือยัง เอาจัง มามามา โอ้ ทีมงานครับ น้องชินจัง ไปไปไป สวนของผมก็อยู่ไม่ไกลจาก จากบ้านเท่าไหร่นะครับผม เนื้อที่ก็ประมาณ สามไร่ครับ ไม่ค่อยได้ทำการเพาะปลูกครับผมเพราะว่า แหล่งน้ำไม่มีครับผม นี่ครับ ออกจากบ้านมาไม่ไกล <coughs> ตอนนี้ก็ถึงบริเวณ สวนเกษตรแล้วครับผมเป็นที่ดินสมบัติ คุณพ่อคุณแม่นะครับ ยกให้เป็นมรดก พื้นที่ซ้ายขวาก็เริ่มไถแล้ว แต่ก็ยากรกหน่อยนะเพราะว่าไม่มีเวลาได้มาดูแลครับผมเพิ่งเจาะบาดาลไปครับ ถึงแล้วครับผม ตอนนี้เรามาถึงสวนแล้วครับผม เดี๋ยวจะ เตรียมอุปกรณ์ เดี๋ยวครับ เอาสวัสดี เอฟ ซี หน่อยคุณจัง
สวัสดีครับ สวัสดีสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ
<laughs> นี่ครับ นี่คือพื้นที่ครับผม เป็นพื้นที่สวน สามไร่ครับ ก็ พื้นที่นี้ก็ไว้ปลูกบ้านเลยแหละครับ แต่ว่า แหล่งน้ำไม่พอครับบาดาลก็ ใช้ไม่ค่อยดีครับ ก็เลยเจาะ อ่ะจะให้พี่จังเปิดฝาท้ายไหมล่ะ ใช้ท่อ พี วี ซี เจ็ด ท่อนด้วยกัน ท่อนหนึ่งก็น่าจะอยู่ประมาณสามเมตรกว่า แล้วก็อุปกรณ์ เดี๋ยวตอนนี้ให้ชินจังทำการเปิดปากบ่อครับผม ปากบ่อขนาดห้านิ้วครับผม เปิดเสร็จเราจะทำการ ติดตั้ง ชุดปั๊มซัมเมอร์ครับ เอาเอาปั๊มลงมา เดี๋ยวมาดูครับผมปั๊มจะขนาดไหนอ่ะต่อไปอูนี่แหละ ปั๊มตัวนี้ใหญ่มากครับ ทั้งใหญ่แล้วก็ทั้งยาว โอ้ ใหญ่นะดูครับ ตอนนี้เราก็ ใช้เทปพันเกลียวครับผม พันตัวท่อเพื่อที่จะ ป้องกันการ รั่วซึมนะครับ เรียบร้อย พันเสร็จเราก็จะทำการติดตั้งครับผม ติดตั้งกับชุด เครื่องปั๊มนะครับ หมุนเข้าไป หมุนให้แน่นเลยครับผม ใส่ท่อเสร็จแล้วก็ประมาณนี้ครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเราก็จะหย่อนลงท่อครับผมแต่ก่อนหย่อนลงท่อก็ต้องทำการ ผูกเชือก นะเพื่อที่จะ เป็นการ safety อย่างหนึ่งครับผมการร่วงหล่นนะครับ เดี๋ยวเราจะ เอาเชือกมัดก่อนครับผมก่อนที่จะหย่อนท่อลงไปนะครับ ก็ท่อนท่อแรกเราก็จะ ใส่ไว้ก่อนท่อนแรกนะครับ หนึ่งท่อนแรกเราก็จะทำการ หมุน กับชุด ตัวปั๊มก่อนนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องพันเกลียวครับผมไม่ต้องพันผ้าเทปนะครับ เพราะว่ามันอยู่ใต้น้ำแล้วเนี่ยไม่ต้องพันนะครับ
นู่นไป
หมุนเข้าหมุนเข้า อ่า เข้าแล้วครับ แน่ยัง เดี๋ยวแล้วเนาะเอา ก็จะใส่ทั้งหมด นะครับ นี่ ประมาณเจ็ดท่อนครับผม ลองดูว่า น้ำออกดีหรือไม่อย่างไรนะครับผม เอา เดี๋ยวจะทำการหย่อนลงไปครับ ก่อนหย่อนก็ต้องเช็คดูเชือกให้ดีๆครับผมให้แข็งแรง ต้องล็อกไว้ให้ดีครับไม่งั้นได้ร่วงครับผม ตอนนี้เราจะทำการหย่อน ชุดซัมเมอร์ลงไปครับผมนะครับ แล้วก็ค่อยๆหย่อนนะเอาหย่อนลงไป นี่ อ่ะแข็งแรงแน่นอนนะ หนักเหมือนกันนะ ค่อยหย่อนลงไป สายไฟด้วยดูสายไฟด้วย
หนักอยู่ได้
หนักไหม หนักกันนะ
อืม
สำคัญเลยก็คือต้องจับไว้ดีอ่ะ เออ เอาเอามา เอาท่อ
พี่นุ้ยอ่ะเดี๋ยวจับเอง
ฮะ เออเอา
มันต้อง ถือเชือกคนหนึ่งแล้วใส่
จับแม่นั่นจะอีกจับอีก อ้าว ความลึกก็ประมาณ สามสิบสี่สิบ ครับผม แต่เราเอาลึกพอที่จะได้น้ำนะ
โดนแล้ว
ถึงน้ำยัง
ถึง ได้ยินแต่กิลึกอย่างนี้แล้ว
เฮ้ยถึงน้ำแล้วดิเนาะ
ถึงแล้ว
สองท่อนนี่ถึงน้ำเลยเนี่ย อือ
ได้ยินแต่จุ่มแล้วโอเค
ฮะ ลงอีก
ไปเลย
นี่เรียงสายสวยๆหน่อย เนี่ยสายไฟอ่ะ หมุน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 คลายขึ้น เออ สายอย่าให้มันหมุน เออนั่นแหละอีกหมุนหมุนกลับมา นั่นแหละ อืม โอ้ถึงน้ำไม่ได้เบาเนาะ เอาจับไว้ เอาท่านผู้ชมครับผมตอนนี้ก็ ท่อใส่ไป อ่าหกท่อนนะครับหกท่อน ก็พอดีครับสายไฟนะครับกับชุดกล่องไฟตัวนี้นะครับผม อันนี้เรามีไฟเกษตรครับไฟฟรีนะครับกับทางการไฟฟ้าครับให้ไฟกับคนที่ ทำเกษตรครับผมก็พอดีเลยนะเหมาะ เดี๋ยวเราจะทำการ ติดตั้งชุด ฝาปิดนะครับผมฝาปิดจ้างจะไว้ดิอย่าเพิ่งปล่อย นะ เอาเทปพันเกลียวมา ไหน
ขี้หายอ่ะ
จริงๆแล้วมันต้องเอาสายเชือกสอดนี่เนาะ เชือกสอดตรงนี้แล้วก็วางไป
อ๋อสอนนี่
อ๋อเดี๋ยวค่อยใส่นี่ก่อนก็ได้เนาะ
อืม
ใส่ก็ใส่ก่อน ไม่เป็นไร แต่ว่าอย่าปล่อยนะเว้ยเดี๋ยวขาดเชือกขาด อันนี้ก็เป็นการทำแบบบ้านๆนะครับผม แบบไม่ได้ไม่ได้เป็นช่างครับ แต่จะให้พี่น้องได้ชมกันว่าการติดตั้งระบบ พวกนี้ ยากหรือง่ายครับผมผมว่าไม่ไม่ยากนะนอกจากเนาะ
สบาย
ใช่หน่อย
เอาเฮ้ย
พอยัง
พอแล้ว
เดี๋ยวนั่นขึ้นเนาะ
แล้วแน่นเกินให้มีกุญแจขันอยู่ที อันนี้ก็ตัวใส่ข้างบน
เออ
อีกอีกอันหนึ่ง
หมุนหมุนแน่น
ให้ตึงนะ
จางจับไว้ อึ๊บ
มือจนหมุนตามแล้ว
จับไว้นั่น
เอา มันเนาเตะ
หมุนตามป่ะ เส้นเดือนนั่นแหละมั้งจับเชือกไว้ จับตรงข้อหรือวะ ได้ไหม หมุนตามไหม อือ
หมุนแน่น
เอาพอแล้ว <coughs> มาไปคลายเชือกมา อืม เอาเอาเชือกมาถอดสอดรูนี้ เออ มัดกระเสานี่ก็ได้ยัง มัดกระเสานี่ เอาดูดิ เอาดึง ดึง ดึงค่อยๆค่อยๆอืม อืม
อ่ะไปเลย
เหลือสายเนี่ยต้องเอาไขควงมา เอาไขควงมา มาถอด ใช่ไหม แต่จริง
มันของตัวซิงใส่อย่างนี้ก็ได้
อย่างนี้ใช่ไหมเพราะว่ากล่องก็จ่ายมาเรียบร้อยแล้ว
ใช่
เออ อืม เอามัดกระเสามัดกระเสาเนี่ย เชือกก็จะช่วยพยุงน้ำหนักครับผม ระหว่างเครื่องกับท่อ เอาเอาลงข้างล่างเลย ลงใต้ฐานเสาเลย นั่นน่ะ ดึงดึงอีกดึงอีกให้ตึงๆหน่อย อีก เออพันรอบนึง ครับผมตอนนี้ก็ ทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวจะทำการทดสอบ ทดสอบระบบน้ำว่าไหล ดีหรือไม่เอาเอาเข้าไปอีก จางจางเอาท่อมาทางนี้ นั่นทางนี้ครับนี่ไปทาง เออ
ได้หันเรดาถูก
ไปทางโน้นอ่ะเออมันจะไหลลงสระ เอา เดี๋ยวจะทำการทดลองระบบครับผมจะดูว่าน้ำไหลดีขนาดไหนครับ ตอนนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมนี่ครับ ข้อดีของการมีไฟเกษตรครับผมไม่ต้องใช้โซลาร์เซลล์ครับ เราก็ใช้แค่ ปั๊มไฟฟ้าครับ
ต้องดึงขึ้นมา
ฮะ ไหนเองยกยกยกปั๊มเพราะว่าสายมันหย่อนลงไปเมื่อกี้ยกปั๊มขึ้นหน่อย อ่าดึงมา เอา เคยใช่ไหม อ๋อเราจะทำการเสียบสายแล้วครับผม <coughs> นี่ครับ เดี๋ยวเราจะทำการ เปิดระบบน้ำดูครับผมว่าไหลแรงดีขนาดไหนครับระบบ ปั๊มซัมเมอร์ครับเอาจ้างเปิดสิ ปึ๊บอู้ ไหลดีมากครับ ไหลแล้ว แบบนี้รดผักสบายครับผม เหมาะเลยครับผมกับไฟเกษตร มา มีน้ำแล้วก็ทุกอย่างก็เริ่มที่จะกลับมาเขียว เหมือนเดิมครับผม ไหลดีมากครับผมตัวนี้ก็เป็นขนาดท่อ หนึ่งนิ้วครึ่งครับผมหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับ โอเคครับผมสรุปแล้วก็ ระบบปั๊มใช้ได้ครับระบบน้ำก็ใช้ดีครับผมอ่ะ เอายังไงก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับผม ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะมาดูมิเตอร์ครับผม ว่าการวิ่งนี่ ไวขนาดไหนครับ วัตต์ประมาณนี้ครับผม ก็เป็นไฟเกษตรครับผมไฟฟรี เราก็ใช้รดน้ำผักน้ำอะไรก็น่าจะ คุ้มอยู่ครับผมน่าจะไม่เยอะเท่าไหร่ครับ นี่ครับ โอเคครับผมคลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ